เฮ้ย สวัสดีครับ เพิ่งถึงห้องครับ ไปกินข้าวมา เพิ่งกินยาไป มาแป๊บเดียว ผมเบื่อมากเลยตอนนี้ ไม่ชอบตัวเองตอนป่วยเลย ก็ระวังตัวกันด้วยนะ ช่วงนี้ฝุ่นเยอะด้วย อาหารก็พยายามกินสุกๆ อย่ากินดิบ ไม่งั้นอาจจะแจ็คพอตเหมือนผมได้ บุ๊กกลับบ้านบุ๊กครับ ผมกลับบ้านผมครับ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับ ทำไมหน้ามันแดงวะเนี่ย พักเลยแซลมอนพักก่อน จะไม่กินแซลมอนไปอีกสักพักเลย เหนื่อยอ่ะ อืม ตาแดงเพราะฝุ่นแหละ เป็นไงกันบ้างครับทุกคน ไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนหรอวันศุกร์ ผมไม่ได้ไปไหนครับ ตอนแรกว่าจะไปหาน้องๆอยู่แต่ว่าขี้เกียจอะ แบบมันป่วยเออ มัน มันจุดๆอะ ก็เลยกลับห้องดีกว่า <laughs> ดูดิหน้าเรียวยาวเลย หน้าเรียวแบบหน้าเรียวเรียว อยากหายแล้วอ่ะ โอ้ย ลุงนี้แอดมิดอีกคืนดีกว่า อยากหายแล้วครับ เบื่อ ไม่ชอบตัวเองตอนป่วยเลยทำอะไรก็ไม่ได้ กินข้าวผมก็กินได้น้อย เซ็ง เออ เสียงผมมีแค่เนี้ย ผมแบบ ไม่มีแรงที่จะพูดเลย นี่เข้าห้องน้ำไป วันนี้ก็หกเจ็ดรอบนะ อะไรของมันก็ไม่รู้ เฮ้ย เบื่อ ขึ้นขึ้นลงลงกับสุขภาพ ได้ยาไปก็ดี ออกมาเอาอย่างเงี้ย โอ้ ตายตาย เออ ผมก็กินยาฆ่าเชื้อตลอด แต่ผมรู้สึกว่า ถ้าไม่ใช่ยา ที่เป็นน้ำให้ทางผ่านน้ำเกลือนี่ เฉยๆอะ ยาโรงพยาบาลนี่คือ Amazing ถ้าไปตรวจเชื้อก็ตรวจหลังจากได้ยาฆ่าเชื้อก็ มันก็ไม่เจออะไรอะครับผม หมายถึงว่า ตรวจแบบเอาอุจจาระไปตรวจ แต่ผมคงติดเชื้ออะไรบางอย่างแหละ เศร้าเลย คนเป็นเยอะใช่ไหมช่วงเนี้ย มัน เออ ระวังตัวนะครับ เซ็งเป็ดเลยอะ ไม่ชอบตัวเองตอนป่วยเลย เหนื่อยอะ ระวังตัวกันด้วยเนาะ ฝุ่นมันเยอะ เทคแคร์นะครับทุกคน วันนี้ใครมาหาก็ขอบคุณนะจ๊ะ นี่ทำอะไรกันอยู่นี่ ผมอยากหายแล้วเนี่ยผมไม่เคยแบบเป็นนานขนาดนี้เลย ถามว่ามันได้ไหมมันได้แหละมันผมใช้ชีวิตอยู่ได้แต่ว่า มันหน่อยอ่ะ มันจุดๆเข้าห้องน้ำอ่ะ <laughs> อยากเล่นฟิตเนสมากเลยนะเบื่อมาก กินได้บ้างครับแต่ว่ากินได้ไม่เยอะ แล้วก็ไม่ค่อยหิวด้วยครับเป็นแบบนี้ มันก็ยิ่งผอมเพราะว่าเรา เหมือนน้ำเรามันออกจากตัวตลอดเวลา อวยพรอวยพรอะไรนะครับ มีความสุขมากๆครับผม โอ้ผมอ่านคอมเมนต์ไม่ทันเลย ที่กรุงเทพฝุ่นเยอะครับ บางพื้นที่แบบสองร้อยกว่าคันนายาวอะไรเงี้ย คันนายาวก็ ฝุ่นเยอะอยู่ทุกคน เขียนคิ้วไหมเหรอเนี่ยแต่งหน้าครับยังไม่ได้คลีนเลย อะไรเหมือนมหาชัยสองร้อยสามสิบโอ้โหเยอะจัง เดี๋ยวผมก็ก่อนอาบน้ำเนี่ยครับเดี๋ยว เดี๋ยวอีกสักแป๊บก็จะไปอาบน้ำ ฝันดีครับทุกคน ดีขึ้นครับ ปะ ถ้างั้นผมไปนอนละ คุณนายนะครับวันนี้มาแป๊บเดียวจริงๆ อยากอยู่นานกว่านี้แต่ว่าโอ้อะไรนี่ <laughs> มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวไว้จะมาไลฟ์นานๆนะวันนี้ไม่ค่อยไหว เดี๋ยวพรุ่งนี้ใครมางานสัปดาห์หนังสือก็เจอกันนะครับ คงดีขึ้นแหละตอนเย็นอะ แต่ตอนนี้โรยแล้วไม่ไหวแล้วหมดแรง บ๊ายบาย ผมจะหายไวครับทุกคน กินยาแล้วเดี๋ยวล้างจมูก เดี๋ยวล้างจมูกด้วยน้ำเกลือแล้วก็กินยา นอนกินน้ำเยอะๆทานเกลือแร่ ทุกคนก็ดูแลตัวเองนะครับ take care เป็นห่วงนะ บ๊ายบาย